สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของอาร์ฟอร์ดปทุมอยู่ค่ะวันนี้อาก็ได้นำรถมาส่งมอบให้กับน้องก๊อฟนะคะถึงหน้าบ้านเลยนะคะรถคันนี้นะคะจะเป็นตัวโฟวินนะคะเป็นตัวขับซี่ค่ะรุ่น XLT ราคาขายนะคะจะอยู่ที่807,000 บาทนะคะชุดแต่งทั้งหมดรอบคันกันนี่น้องก๊อฟก็มีค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดนะพอคันนี้น้องก๊อฟซื้อสดนะคะเดี๋ยวเรามาถามความเห็นน้องก๊อฟกันนะคะว่าชุดแต่งทั้งหมดรอบคันที่ว่าอาแต่งมาให้ถูกใจไหมค่ะ
ครับจุดเต้งทุกใจมากครับเพราะว่าสวย แต่ก็ มาครบครับ
นะคะน้องก๊อฟเจอพีดีไหนอะช่องทางไหน
เจอช่องทางใน Facebook ใน YouTube ครับช่องของ PR ครับ
เป็นการชุดแต่งทั้ง
บริการประทับใจครับ
ถ้าว่าใครซื้อรถฟอร์ดกับพี่อาสามารถที่จะแนะนำให้พี่ได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวผมแนะนำไปให้ครับ
ได้เดี๋ยวบอกกัน ได้ค่ะ ชุดแต่งทั้งหมดนี่พี่แต่งก็ ส่งรายละเอียดให้น้องก๊อฟทางไหน ทางไลน์
ทางไลน์ครับ
ทางไลน์เนาะ
ครับ
ถึงการจุดแต่งทั้งหมดก็ได้ครบตามที่น้องก๊อฟต้องการทุกอย่างเลยว่าอยากได้ไหนพี่ก็จะให้ได้หมดนะ
ครับ
ได้ วันนี้ก็ ก็จบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าน้องก๊อฟอาจจะเคลื่อนวันนี้ได้รับรถไหมนะก็แรงๆไม่ค่อยออกฟันเบื่อเบื่อทุกใจเบื่อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไออากันนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณน้องก๊อฟมากจ้า